ล่าสุดวิโรจน์ยัน 55 สส.อดีตอนาคตใหม่ สมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลครบทุกคน เมื่อวันที่ 11 มีนาคม ปี 2563 ที่รัฐสภานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส.บัญชีรายชื่อและโฆษกกลุ่ม สส.อดีตพรรคอนาคตใหม่ กล่าวว่าในวันที่ 14 มีนาคม กลุ่มสส.ของอดีตพรรคอนาคตใหม่ จำนวน 55 คนจะเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ที่ศูนย์ประสานงานฝั่งธนบุรี ซึ่งมั่นใจว่าสส.ทั้ง 55 คนจะเข้ามาสมัครสมาชิกพรรคครบทุกคน เพราะเชื่อว่าทุกคนยังรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง นายวิโรจน์กล่าวว่าภายหลังจากสมัครสมาชิกพรรคแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการประชุมวิสามัญเพื่อเลือกหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคอย่างเป็นทางการ พร้อมกับแก้ไขข้อบังคับพรรค เพื่อให้การทำงานของพรรคมีโครงสร้างและการดำเนินงานที่ชัดเจน ตอนนี้ทุกคนเหมือนเป็นสสไร้สังกัด แบบคนที่เคยเป็นซามูไรและโรนิน และคิดว่าทุกคนจะยังร่วมกันทำงานเพื่อประชาชนต่อไป นายวิโรจน์กล่าว ล่าสุดปิยบุตรลั่นหมดเวลาบิ๊กตู่แนะเลิกกลไกสืบทอดอำนาจ เมื่อวันที่ 9 มีนาคม นายปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ได้โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อ การลาออกหรือยุบสภายังไม่เพียงพอ ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ 3 ยุบ 1 เลิก 1 แก้เพื่อจัดการกลไกการสืบทอดอำนาจ โดยระบุว่ารัฐบาลสืบทอดอำนาจจากคสช.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤต ด้านความชอบธรรมและประสิทธิภาพในด้านความชอบธรรมรัฐบาลชุดนี้มีที่มาจากการสืบทอดอำนาจของคสช.ตามกลไกของรัฐธรรมนูญ 2560 และยังใช้ทุกวิธีเพื่อรักษาอำนาจและครองอำนาจต่อไป ตั้งแต่รัฐประหาร 22 พฤษภาคม ปี 2557 นายปิยบุตรระบุว่า ในด้านประสิทธิภาพรัฐบาลชุดนี้ไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาของประเทศได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเผชิญหน้ากับวิกฤตหลายเรื่องตั้งแต่ต้นปี 2563 ตั้งแต่เศรษฐกิจ ปากท้อง น้ำสะอาด ฝุ่นพิษ การท่องเที่ยว ภัยแล้ง การกราดยิงที่โคราช โควิด-19 รัฐบาลขาดความชอบธรรม แต่ยังมีฝีมือในการบริหารประเทศก็อาจจะช่วยฟื้นฟูความชอบธรรมกลับมาได้บ้าง รัฐบาลมีความชอบธรรมแต่ไม่มีฝีมือในการบริหารประเทศอย่างน้อย ประชาชนก็ยังให้โอกาส แต่รัฐบาลสืบทอดอำนาจของประยุทธ์ ขาดความชอบธรรมอย่างสิ้นเชิง แล้วยังไม่มีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาอีกด้วย ทำให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายเริ่มเห็นพ้องต้องกันว่า หมดเวลาประยุทธ์ หรือรัฐบาลชุดนี้หมดบุญแล้ว นายปิยบุตรระบุต่ออีกว่ามีข้อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากนายกรัฐมนตรีแล้วให้สภาเลือกคนใหม่มาเป็นนายกแทน มีข้อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ ทั้งสองข้อเรียกร้องนี้ไม่เพียงพอต่อสถานการณ์ด้วยระบบรัฐธรรมนูญ 2560 ซึ่งเป็นกลไกของการสืบทอดอำนาจ ต่อให้พลเอกประยุทธ์ลาออก สว 250 คนก็จะมีส่วนเลือกคนแบบเดิมกลับมาเป็นนายกอีก เราก็จะได้คนแบบเดิม รัฐบาลแบบเดิมกลับมาอีก ต่อให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ด้วยระบบการเลือกตั้งแบบนี้เราก็จะได้สหพรรคกลับมา และมีสว 250 คนเลือกคนแบบเดิมกลับมาเป็นนายกอีก นอกจากนี้ยังระบุอีกว่าดังนั้น จึงจำเป็นต้องแก้ไขต้นตอของปัญหานั่นคือรัฐธรรมนูญ 2560 พรรคอนาคตใหม่ได้เสนอนโยบายหลักเพื่อใช้รณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 24 มีนาคม ปี 62 นั่นคือ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญมาจากการเลือกตั้ง เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเข้ามาแทนที่รัฐธรรมนูญ 2560 พวกเรายังคงเชื่อมั่นว่าแนวทางนี้คือการแสวงหาฉันทามติใหม่ของประเทศร่วมกัน เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน อย่างไรก็ตาม การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญจำเป็นต้องใช้เวลาและมีหลายฝ่ายที่ยังไม่เห็นพ้องด้วย ในขณะที่สถานการณ์ปัจจุบันเรียกร้องว่าจำเป็นต้องจัดการกลไกการสืบทอดอำนาจ มิเช่นนั้นแล้วการลาออกของพลเอกประยุทธ์หรือการยุบสภาจะไม่ช่วยอะไรเลย กลายเป็นเพียงทางลงทางลอดของประยุทธ์ แล้วเราก็จะได้นายกแบบประยุทธ์ รัฐบาลแบบประยุทธ์ โดยที่ไม่มีชื่อประยุทธ์กลับมาอยู่ดี ผมเสนอให้การรณรงค์ในช่วงเวลานี้นอกจากให้ประยุทธ์ลาออก ให้ประยุทธ์ยุบสภาแล้ว จำเป็นต้องเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเร่งด่วน เพื่อยกเลิกกลไกการสืบทอดอำนาจ 3 ยุบ 1 เลิก 1 แก้ ดังต่อไปนี้ 1. ยุบสว 250 คนตามบทเฉพาะกาล 5 ปีแรก ด้วยการยกเลิกมาตรา 269 มาตรา 270 มาตรา 271 และมาตรา 272 ยุบศาลรัฐธรรมนูญและตั้งคณะตุลาการรัฐธรรมนูญขึ้นทำหน้าที่เป็นการชั่วคราว ไปพลางก่อน 3 ยุบคณะกรรมการการเลือกตั้งและตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งชั่วคราวทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งไปพลางๆก่อน นายปิยบุตรระบุอีกว่า 4 เลิกมาตรา 279 เพื่อยกเลิกบทบัญญัติรับรองความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของประกาศคำสั่งคสช.คำสั่งหัวหน้าคสช.ตามมาตรา 44 และการกระทำที่เกี่ยวเนื่อง 5 แก้มาตรา 256 เปลี่ยนแปลงกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ง่ายขึ้น เหมือนกับการ กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2540 และ 2550 แน่นอนที่สุด การแก้ไขรัฐธรรมนูญ 3 ยุบ 1 เลิก 1 แก้นี้เป็นไปได้ยากยิ่ง ตราบใดที่วุฒิสภาไม่ยินยอม แล้วจะทำเช่นไรที่จะทำให้วุฒิสภายอม คงเหลือเพียง 2 วิธี ไม่เจ้าของสวต้องสั่งไปที่สวก็เจ้าของประเทศต้องกดดันให้สวยอมตาม สส.อดีตอนาคตใหม่แฉดำรงพิเดชไล่ตะเพิดคนกะเหรี่ยงยื่นหนังสือร้องพญาเสือไล่ที่ เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่รัฐสภานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส.บัญชีรายชื่อและนายมานพ คีรีภูวดล สส.บัญชีรายชื่อ พรรคอนาคตใหม่ พร้อมด้วยชาวกะเหรี่ยง อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี โดยนายวิโรจน์กล่าวว่า ระหว่างที่ชาวบ้านเขายื่นหนังสือ ต่อนายประภัส โพสุทน ประธานคณะกรรมาธิการหรือกมธ.วิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดิน และการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน สภาผู้แทนราษฎร กรณีถูกชุดพญาเสือเข้าจับกุมชาวบ้าน โดยกล่าวหาว่ามีการบุกรุกพื้นที่ทั้งที่อยู่ระหว่างขั้นตอนการพิสูจน์สิทธิ์ตามพระราชบัญญัติหรือพรบ.อุทยานฉบับใหม่ 240 วัน ว่าชาวบ้านมีสิทธิ์อยู่ในพื้นที่ป่าดังกล่าวได้หรือไม่ ซึ่งได้มีกมธ.ท่านหนึ่งลุกขึ้นโวยวาย และไม่ให้ชาวบ้านยื่นหนังสือโดยระบุว่า ประชาชนไม่มีหน้าที่เข้ามายื่นหนังสือภายในห้องนี้ ให้ไปยื่นข้างนอก รวมทั้งพาดพิงว่าชาวกะเหรี่ยงเผาป่าแก่งกระจานทั้งที่ชาวบ้านได้รับอนุญาตจากประธานคณะกมธ.ให้เข้ามายื่นหนังสือในห้องประชุมได้ อย่างไรก็ตามตนเห็นว่าควรแยกแยะว่าคนแต่ละกลุ่มมีทั้งดีและไม่ดี ไม่ใช่เหมารวมว่าชาวบ้านทุกคนเผาป่า วันนี้เขาได้รับความเดือดร้อน จึงมาขอความช่วยเหลือจากกมธ.ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ ด้านตัวแทนชาวกะเหรี่ยงกล่าวทั้งน้ำตาว่า กมธ.คนดังกล่าวคือนายดำรงพิเดช หัวหน้าพรรครักผืนป่าที่เข้ามาขัดขวางไม่ให้พวกเรายื่นหนังสือ ซึ่งพวกเราไม่ได้มีเจตนาอื่น เพียงแค่มายื่นหนังสือขอความช่วยเหลือ เพราะได้รับความเดือดร้อน พวกเราเดินทางมาไกล ทั้งที่ไม่ได้อยากมาอยู่ท่ามกลางตึกสูง พวกเราชอบอยู่ในป่ามีต้นไม้และลำธาร ด้านนายมานพกล่าวว่าจากนี้จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อยื่นต่อนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สอบจริยธรรมนายดำรงต่อไป ขณะที่นายดำรงกล่าวว่าขณะนั้นคณะกมธ.กำลังประชุมกันอยู่ ตนจึงสงสัยว่าทำไมไม่รับหนังสือกันนอกห้อง เหตุใดจึงต้องเข้ามายื่นระหว่างที่มีการประชุม อนาคตใหม่กลายพรรค ส่องโลโก้พรรคก้าวไกลสามเหลี่ยมสีส้ม เมื่อวันที่ 10 มีนาคม ปี 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เพจเฟซบุ๊กของสำนักกิจการพรรคการเมือง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้เผยแพร่ข้อมูลและภาพสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองที่ดำเนินกิจการอยู่โดยเป็นข้อมูลณวันที่ 9 มีนาคม ปี 2563 ว่ามีทั้งสิ้น 73 พรรคการเมือง ซึ่งนอกจากจะมีการระบุหมายเหตุว่าศาลมีคำสั่งให้ยุบพรรคการเมือง1พรรค คือพรรคอนาคตใหม่ และมีการสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมือง1พรรค คือพรรคกสิกรไทยแล้ว ระบุถึงพรรคก้าวไกลที่อดีตสสของพรรคอนาคตใหม่เปิดตัวเมื่อวันที่ 8 มีนาคม ปี 2563 ว่าจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคต่อไปว่าอยู่ในลำดับที่ 29 ของบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองที่ดำเนินกิจการอยู่ โดยมีการวงเล็บชื่อเดิมว่าร่วมพัฒนาชาติไทย ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Move Forward Party รหัสสำหรับการบริจาคภาษีวงเล็บ 164 ชื่อย่อกก.หรือ MFP จัดตั้งวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2557 มีนางปีใหม่รัตน์วงศาเลขาธิการพรรค ทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรค มีคณะกรรมการบริหารพรรค 9 คน สมาชิกพรรค 2,690 คน มี 4 สาขาและมีตัวแทนประจำจังหวัด 13 แห่ง ที่ตั้งอยู่ที่ 737/14 มบ. มิตรภาพถนนอ่อนนุช 46 แขวงอ่อนนุช เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร ส่วนสัญลักษณ์หรือโลโก้ของพรรคมีลักษณะคล้ายสามเหลี่ยม เหมือนปุ่ม forward หรือลูกศรชี้ไปข้างหน้าและมีสีส้มคล้ายกับโลโก้ของอดีตพรรคอนาคตใหม่ มติชนรายงานระบุว่าพรรคก้าวไกล เดิมชื่อพรรคร่วมพัฒนาชาติไทย ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นพรรคผึ้งหลวง และมีการเปลี่ยนชื่อกลับไปเป็นพรรคร่วมพัฒนาชาติไทย และได้มีการประชุมใหญ่สามัญพรรคเพื่อเปลี่ยนแปลงชื่อสัญลักษณ์ของพรรค รวมถึงคณะกรรมการบริหารพรรค และมีการแจ้งนายทะเบียนพรรคการเมือง ซึ่งนายทะเบียนพรรคการเมืองได้มีการตอบรับการขอเปลี่ยนแปลงชื่อโลโก้และกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้ว โดยขณะนี้เหลือเพียงขั้นตอนของการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแต่ความเป็นพรรคก้าวไกลมีผลสมบูรณ์แล้ว นับตั้งแต่ที่ประชุมใหญ่สามัญของพรรคมีมติ ปิยบุตรลั่นปรารถนาดี ถ้าผมกับธนาธรหยุด หมายความว่าผมแพ้ วันที่ 10 มีนาคม ปี 2563 นายปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ โพสต์ข้อความตอนหนึ่งในการให้สัมภาษณ์พิเศษ สื่อมวลชนผ่านเฟซบุ๊ก ปิยบุตร แสงกนกกุล ว่าถ้าผมกับธนาธรหยุด ก็หมายความว่าผมแพ้ วิธีการที่เขาเลือกใช้สำเร็จอีกแล้ว จึงต้องยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อ เชื่อว่าสิ่งที่ผมกับธนาธรทำ เป็นความปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมือง หวังอยู่ทุกวันว่าผู้มีอำนาจในปัจจุบัน จะมองเห็นตรงนี้แล้วเดินหน้าหาทางออกด้วยกัน ใช้วิธีการแบบเดิมแก้ปัญหาไม่ได้